ฟังดูก็คือได้ไม่คุ้มเสีย แทบจะไม่ได้อะไรเลยด้วย
ท่าเรือคลองเตย หนึ่งในพื้นที่ที่พยายามขับคนจนออก
ผมนั่งฟังคุณอภิสิทธิ์
เพื่อเปลี่ยนเป็นพื้นที่คนรวย
พูด ในสมองผมนึกถึงสองเรื่อง อันที่หนึ่งกำลังดูว่าคุณอภิสิทธิ์กำลังเป็นอาจารย์ กลับมาเป็นอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์ ใช้เวลาไม่ยาวแต่ว่าบรรยายได้อย่างยอดเยี่ยม อีกมุมหนึ่งก็เหมือนกับว่าคุณอภิสิทธิ์กำลังเป็นผู้นำฝ่ายค้านในรัฐสภา กำลังอภิปราย น่าสนใจมาก ทีนี้เมื่อเป็นอาจารย์อภิสิทธิ์เนี่ย ผมอยากจะฟังลูกศิษย์ก่อนเลย นะครับอยากจะฟังคุณเขตน่านนามสกุลคุณผมก็ยังจำไม่ค่อยได้พินโสพล ครั้งแรกที่เจอเขาเนี่ยอย่างที่ตอนต้นมีคนบอกว่าเขาใส่กางเกงขาสั้นไปเล่นกีฬามาเขาก็วิ่งเข้ามาตอนที่เราคุยกันเรื่องภาษี ที่รัฐบาลจะเปลี่ยนไอ้โครงสร้างภาษี เขาวิ่งเข้ามา เสร็จแล้วเขาก็ยกมือขอพูด พอเมื่อ2 เดือนที่แล้ว พอเขาพูด พวกเราก็เลยตกใจ เขาบอกว่าเขาเรียนปี2บอกคุณเรียนปี2ปริญญาโทเหรอเขาบอกเปล่าครับปริญญาตรีครับ ก็เลยตกใจว่าเอาถ้างั้นลองมาฟังเขาไม่รู้เลยว่าเขาคิดยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเมื่ออาจารย์เลคเชอร์แล้วอยากจะฟังนักศึกษาว่าปี2เขาคิดอะไรก่อนเชิญคุณเขตน่านครับ คุณจะยืนก็ได้นะเหมือนคุณอภิสิทธิ์
ก็จริงๆต้องขอบพระคุณอาจารย์เจิมศักดิ์แล้วก็ขออนุญาตเรียกท่านอภิสิทธิ์นะครับผม อาจารย์อภิสิทธิ์ครับผมพอดีว่า
เรียกอาจารย์
ผมเองจริงๆด้วยความที่ยังเป็นเด็กนะครับผมก็ยังไม่อยากที่จะเขาเรียกว่า predict อะไรมากแต่ว่าพอได้รับโจทย์มาเนี่ยก่อนหน้านี้ขอเท้าความก่อนว่าตอนผมอยู่มัธยมครับผมทำวิจัยกับ คิดเรียกได้ว่าไปเรียนรู้วิจัยดีกว่าเป็น junior trainee นะครับอยู่ที่แถวโรงเรียนผมก็คือศูนย์วิจัยสุขภาพภาคใต้ผมอยู่สงขลานะครับผม ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราทำกันเรื่องบุหรี่ไฟฟ้านะครับพยายาม เขาเรียกว่าทำ cost effectiveness analysis ดู ว่ามันคุ้มไหม ดูว่าที่คุณประกาศออกมาแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วเฮ้ยปัญหาที่ตามมาที่เราไม่เห็นกันมันเยอะมากนะครับผมแล้วก็เราเรียนรู้ได้ว่าสุดท้ายเนี่ยมันติดปัญหาที่ว่าเรามีความรู้แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะถ่ายทอดให้มันเกิด impact ได้นะครับ พอได้โจทย์เรื่องการพนันมาเนี่ยต้องขอเกริ่นก่อนเลยว่าผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องพวกนี้เลยนะครับก็เลยไปนั่งหา research มาแต่ว่าเช่นเดียวกันกับ อาจารย์พิสิทธิ์นะครับผมเรื่องฝุ่นผมเองก็อาหารเป็นพิษนะครับช่วงอากาศร้อนๆก็เลยไม่มีโอกาสได้ศึกษาอย่างครบถ้วนมากเพราะฉะนั้นอะไรที่ ไม่ชัวร์ผมก็จะขอให้อาจารย์หรือว่า วิทยากรท่านเสริมเอาแล้วก็อะไรที่ผมคิดว่าผมชัวร์ก็จะขอพูดเพราะคิดว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเป็นตัวเลขเป็นหลักนะครับขอกลับมานั่งแล้วกันผม <laughs> น่าจะถนัดกว่าครับผม คืออย่างที่อาจารย์อภิสิทธิ์พูดมาเนี่ยครับผมว่าอาจารย์เกริ่นแบ่งหัวข้อไว้ค่อนข้างที่จะตรงกับผมศึกษามาพอดีนะครับคือทันทีที่ได้โจทย์มาเนี่ยผมดูอยู่3อย่าง ขอเกริ่นก่อนว่าผมไม่ได้มีเกริ่นหลายรอบนะครับผมไม่ได้มีอคติเลยกับ ไม่ได้มีอคติทางการเมืองว่าเฮ้ยผมจะต้องต่อต้านอะไรผมก็ดูว่าเฮ้ยมันคุ้มไหมเราก็เป็นกลางนะครับ ดูจากคนที่เห็นด้วยดูจาก paper ที่สนับสนุนทางเศรษฐกิจต่างๆแล้วก็ดูจากข้อโต้แย้งต่างๆที่นักวิชาการไทยพูดนะครับแล้วก็ดูว่ามันมีความน่าเชื่อถือประมาณไหนขออนุญาตไม่รบกวนเวลาเยอะนะครับ อันแรกก็คือว่า ผมแบ่งออกเป็น3ด้านนะครับผมคือด้านกฎหมายด้านเศรษฐศาสตร์คือความคุ้มค่านะครับแล้วก็ด้านสุขภาพผมคงจะพูดสุขภาพกับเศรษฐศาสตร์เป็นหลักนะครับ อันแรกก่อนก็คือ ถ้าดูพระราชบัญญัติ ที่เป็นร่างออกมาแล้วเนี่ยนะครับผมก็แล้วก็จะมีเขาเรียกว่า ผมไม่ชัวร์ภาษาทางกฎหมายแต่ว่าเหมือนเป็นใบ เขาเรียกว่าเหมือนให้เห็นคุณค่าของมันประมาณนั้นนะครับก็จะมีการเกริ่นถึง ผลประโยชน์ที่จะได้รับแล้วก็สำนักข่าวเองเขาก็ตีความมาแล้วว่ารัฐบาลเองก็บอกว่ามีหลายประเทศในเอเชียเลยที่กำลังขับเคลื่อนเรื่องพวกนี้ ก็อยากจะตั้งคำถามกลับไปว่าลองดูดีๆก่อนนะครับว่าใน ประเทศพวกนี้เนี่ยมันมีผล ตอบแทนทางเศรษฐกิจก็จริงเนี่ยแต่ว่าเป็นประเทศที่ส่วนใหญ่ไม่ได้เป็น universal healthcare บ้านเราเนี่ยเป็นประเทศที่มี universal healthcare นะครับแล้วก็มีประเทศบางประเทศที่ universal healthcare เหมือนกันทำคาสิโนอยู่ประเทศเดียวเลยที่ผมคิดว่าเหมือนเมืองไทยที่สุดก็คือสวีเดนอาจจะ2ครับผมแต่ว่าที่ผมอ่านมาเนี่ยคือสวีเดนนะครับผม แต่ปัญหาที่สวีเดนกับเราไม่เหมือนกันเนี่ยคือคนสวีเดนเนี่ยเขามี emergency cash reserve คือทุกคนเนี่ยมีทุนของตัวเองนะครับขณะที่คนไทยมีงานวิจัยที่ ศูนย์วิจัยสุขภาพภาคใต้ทำโดยการไปทำ survey ดูคนว่าเฮ้ยจาก15จังหวัดในเมืองไทยเนี่ยมีกี่คนที่มี emergency cash reserve นั่นหมายถึงว่าท่านเจ็บป่วยโดยที่ไม่มีสวัสดิการเนี่ยท่านพร้อมที่จะจ่ายหรือเปล่าแค่ 5,000 บาทนะครับคนไทยเนี่ยพร้อมจ่ายแค่ 15% นั่นน้อยมากแล้วก็ถ้าอ้างจากสภาพัฒน์ที่ทุกท่านน่าจะทราบกันอยู่แล้วก็คือว่า มันเกิดบ้านเรานี่กินีโคเอฟฟิเชียนนี่มันก็เกือบ 50% อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นหมายถึงว่าคนมันเหลื่อมล้ำกันพอสมควร ทีนี้ก็ต้องมาดูว่าเฮ้ยถ้าคุณประกาศคาสิโนออกมาเนี่ยก็มีงานวิจัยของเป็น thesis ของนักศึกษาธรรมศาสตร์เหมือนกันนะครับว่าสุ่มมาแล้ว200กว่าคนเนี่ย มีกี่คนที่เคยเล่นการพนันมาแล้วเนี่ยคำตอบก็คือ 95% ทีนี้พอ 95% นี่คือเยอะมากนะครับ ซึ่งการเล่นการพนันเนี่ยในงานวิจัยที่ดู emergency cash reserve เนี่ยเขาก็ถือว่ามันเป็น economic distress อย่างหนึ่งก็คือเป็นเหมือนกับปัจจัยเสี่ยงนะครับที่ทำให้คุณ ไม่พร้อมที่จะจ่ายเนี่ย ก็เป็น1ใน3ปัจจัยเสี่ยงหลักของคนไทยเหมือนกันนั่นหมายถึงว่าการที่คนไทย 15% ที่พร้อมจะจ่ายเนี่ยมีเกือบอีก เดี๋ยวนะ15ลบ100แป๊บนึงนะครับ เร็ว 85% ขอบคุณครับที่เกิด economic distress พวกนี้เยอะนะครับผมแล้วก็ทำให้เราเห็นเลยว่าแล้ว 85% ตรงนี้เนี่ยคุณก็เป็น1ใน 95% ที่โอกาสที่จะเป็น1ใน 95% ที่ไปเล่นการพนันเหมือนกันนะครับ ทีนี้ก็ต้องดูว่าให้ความเป็นธรรมกับพระราชบัญญัติที่รัฐบาลให้เขียนมานิดหนึ่งนะครับผม สักครู่นะครับ คือก็จะเห็นว่า มีการพูดถึงอันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าเงิน วางเหมือนค่าเปิดโต๊ะหรือค่าเข้าค่าแรกเข้าเนี่ยครับอยู่ที่ 50,000 บาท ทีนี้ก็เหมือนที่ท่านอาจารย์อภิสิทธิ์พูดนะครับว่าก็ต้องมาดูว่าไอ้ลูกค้าที่เข้ามาเนี่ย จะมีสักกี่คนที่พร้อมจ่าย 50,000 บาทมันก็จะกลับมาตอบโจทย์เรื่องของความเชื่อที่เราเชื่อกันว่าโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะครับที่เชื่อกันว่าเฮ้ยมันควรจะเอาขึ้นมาถูกกฎหมายเนี่ย สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องดูว่าไอ้บ่อนพนันที่เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย ที่คุณมีค่าแรกเข้า 50,000 บาทเนี่ยคนไทยที่ขนาด 5,000 บาทยังไม่พร้อมจะเสียเนี่ยนะครับจะมีสักกี่คนที่สามารถที่จะเข้าตรงนี้ได้ มันต้องแยกกันนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าอยากจะเสียเพื่อค่าสุขภาพกับอยากจะเสียเพื่อความสุขเนี่ยมันอาจจะ willing to pay ไม่เหมือนกันขออนุญาตใช้ไทยคำอังกฤษคำนะครับ ก็ต้องมาเห็นว่าไอ้ ทีนี้ก็เลยมาดูจากร้านเหล้าคือมันมีผลสำรวจนะครับว่าคนไทยที่พร้อมที่จะเสียค่าเปิดโต๊ะในหลักหมื่นเนี่ย สุดท้ายแล้วเป็นคนอายุ 30 ลงมาจนถึง 29 20 ก็มีนะครับผม เราก็จะเห็นว่าแบบโหคนที่กล้าที่จะเสียเข้าไป 50,000 ที่เป็นคนไทยเนี่ยมันเป็นคนที่กำลังจะเป็นแรงงานอยู่พอดี นะครับแล้วก็คนกลุ่มนี้เนี่ยมีสัดส่วนอยู่แค่ 10-15% นี่คือเยอะนะครับอย่างมากที่ก็มีภาระค่าใช้จ่ายอื่นๆที่ต้องชำระทั้งด้านภาษี ด้านอื่นๆเหมือนกันที่จะต้องขับเคลื่อนเมืองไทยแล้วก็ปัจจุบันเนี่ย ก็เราก็ทราบกันอยู่ว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยก็เผชิญปัญหากับเรื่องของวินัยทางการเงินอย่างมีปัญหานะครับหนี้ครัวเรือนที่สูงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้าคุณอนุญาตให้มันมีจริงๆเนี่ยนะครับ คนไทยแล้วกันที่เข้าไปอยู่ในตรงนั้นเนี่ยมันเป็นการทำให้เขาเปราะบางมากขึ้นและทำให้ประเทศไทยที่ตอนนี้ เงินมันหมุนไม่ 100% อยู่แล้วมันไม่ flow อยู่แล้วครับเนี่ยมันเกิดเงินโดนดูดออกนอกระบบเข้าเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะทำให้ขอโทษนะครับเศรษฐกิจมันอาจจะล่มสลายเลยก็ได้และที่สำคัญคือภาระค่าใช้จ่ายเรื่องของ Universal Healthcare บ้านเราที่เยอะอยู่แล้วเนี่ยอันนี้ที่ต้องเกริ่นไว้ก่อนเพราะว่า มันมีงานวิจัยที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วก็ใช้ร่วมกันได้นะครับ ว่าการที่คุณมีการคาสิโนเนี่ยเขามี indirect cost ก็คือเหมือนกับต้นทุนทางอ้อมที่เกิดจากค่ารักษาสุขภาพเนี่ยสูงมากนะครับคือจริงๆเหมือนอาจารย์นวลน้อยหรือเปล่าผมไม่ชัวร์เคยพูดว่า สหรัฐมันมีการทำ survey ว่า1 US ดอลลาร์ที่ได้มาเนี่ยคุณจะต้องแลกกับค่าใช้จ่ายทางสวัสดิภาพทางสุขภาพของสังคมเนี่ยครับอยู่ที่3ดอลลาร์เป็นค่าที่คุณต้องเสียไป อันนี้อาจจะฟังดูยากเพราะว่าบ้านเราเนี่ยคนไทยไม่ได้มี characteristic แบบคนอเมริกานะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าพอเรา emergency cash reserve ต่ำเนี่ยแล้วก็มีแนวโน้มเดียวกันก็คือมีความต้องการที่จะ เข้าสู่สุขภาพเยอะขึ้นเพราะว่าสังคมผู้สูงอายุนะครับก็จะทำให้บ้านเรามีปัจจัยเสี่ยงที่มากกว่าจนชนิดที่ว่าอาจจะคาดการยากนะครับแต่คิดว่าเสี่ยงมากจนไม่ควรที่จะทำ ทีนี้พอผมได้ข้อสรุปประมาณนี้เราก็เลยค่อนข้างที่จะ มองว่าอาจจะไม่ต้อง predict ให้เป็นโมเดลเลยก็ได้ว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วมันคุ้มค่าไหมแต่ว่าด้วยความเสี่ยงที่มันเยอะเกินแล้วก็ ลูกค้าเองที่เป็นกลุ่มเปราะบางเนี่ยครับอาจจะทำให้เรายังไม่พร้อม กับการที่จะมีคาสิโนในปัจจุบันโดยที่ยังไม่ต้องรอภาครัฐที่มีคุณภาพนะครับแต่ว่าด้วยคนที่ยังไม่พร้อมจะจ่ายแล้วก็ ด้วยรายได้ที่เราจะต้องจ่ายที่รัฐบาลจะต้องจ่ายเยอะขึ้นก็ไม่ควรที่จะมีปัจจัยเสี่ยงนะครับเพราะว่าถ้าดูประเทศที่เป็น universal healthcare อื่นเนี่ยเขาก็ไม่ทำอะไรที่มันเพิ่มต้นทุนทางสุขภาพกันนะครับอีกเรื่องกฎหมายอันนี้ผมขอแทรกนิดนึงเพราะว่ามีเพื่อนที่ไปคุยมาจากคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์นะครับเขาก็ concern เรื่องของการ gentrification ก็คือเหมือนการพยายามจะขับคนจนออกจากพื้นที่เพื่อเปลี่ยนเป็นพื้นที่คนรวยอะไรเงี้ยนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือหนึ่งในนั้นคือ ท่าเรือคลองเตย ที่เป็นเหมือนพื้นที่ที่เขาอยากจะขับ ไล่โหใช้คำนี้อาจจะโดนฟ้องนะครับเรียกว่าอาจจะเปลี่ยนมี เข้าเสนอขึ้นมาแล้วกันว่าอาจจะอยากพัฒนาพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็จริงๆก็ภาษาชาวบ้านนั่นคือการเชิญออกนั่นเองนะครับก็เข้าใจว่าจริงๆเราเรียนเศรษฐศาสตร์หลายๆท่านอาจจะเป็นนักเศรษฐศาสตร์มันก็มีเรื่องของการทำ welfare สวัสดิภาพสังคมที่ดีแต่ว่า ก็อยากให้ใจเขาใจเรานิดนึงนะครับผมเองอาจจะเป็นนักเศรษฐศาสตร์เหมือนกัน ก็ไม่ก็ลุงรู้สึกไม่ค่อย รู้สึกเป็นห่วงเป็นใยกับความรู้สึกของคนนะครับที่เขาต้องย้ายบ้านย้ายอะไรเพราะว่าจริงๆครอบครัวผมก็เคยอาจจะไม่ได้สถานการณ์เดียวกันแต่ว่าก็ต้องเคย move ด้วยสาเหตุบางอย่างเหมือนกันมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างเครียดนะครับแล้วยิ่งคนที่เขาไม่ได้มีความพร้อมทางต้นทุนเนี่ย มันจะยิ่ง คงเป็นเรื่องที่น่าสงสารมากๆพอสมควรเหมือนกันแล้วก็อย่างที่บอกแล้วครับว่า มันมีความเสี่ยงเยอะนะครับขอโทษถ้าพูดแบบ <laughs> นี้ไปแล้วกันแล้วก็เรื่องอีกเรื่องที่อยากตอบคำถามมากๆคือทำยังไงถึงจะหยุดมันได้นะครับเดี๋ยวไว้ให้อาจารย์ท่านอื่นๆพูดก่อนจะได้มาพูดกันตอนจบดีกว่าขอบคุณครับ